สวัสดีครับก็เดี๋ยววันนี้ อัปเดตกันหน่อยนะครับไอ้ลูกสาวหยกคีรีนะ พวกนี้ลูกสาวแท้ๆหยกคีรีเลยนะครับหยกคีรีบวกลูกสาวมังกรดำนะครับอันนี้ถ้าใครรู้จักก็จะเป็น ชุดปีใหม่ของท่านสสเซมนะครับที่เปิด อ่า หยกคีรีบวกมังกรดำแล้วก็หยกคีรีบวกปลาซิว นะครับผมก็เอามาหนึ่งคู่นะครับอันนี้อัปเดตกันหน่อยครับอันนี้โตแล้วนะครับเริ่มโตแล้วไม่นานก็ใช้งานได้นะครับ อันนี้เป็นหยกคีรีบวกมังกรดำ นะครับนี่ครับที่เป็นชุดปีใหม่ของขวัญปีใหม่นะครับอ่าคู่ละหมื่นนะครับชุดนี้ นี่ครับ นี่ครับไม่นานก็ใช้งานได้นะครับ อันนี้แม่แนนโนะกับแม่โนลานะครับ นี่นะครับ ตั้งชื่อรอแล้วนะครับ นี่ครับ ลูกสาวแท้ๆหยกคีรีนะครับผม สวยมากนะครับอันนี้เป็นคู่เกิดกันนะครับ ครับ